ก็จะเป็น สิบหก มิลไซส์พิเศษตัวพรีเมียม สิบสี่ มิล แต่ว่าที่พิเศษก็คือไอช่องลมเนี่ยครับมันหนาด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราเปิดตู้กระทะล้อไซส์สิบล้อไซส์ใหญ่นะครับ เป็นกระทะเรเดียนทั้งหมดเลย จะมีทั้ง แปด น็อต สิบ น็อต แล้วก็ สิบสี่ มิล สิบหก มิล อันนี้จะเป็นกระทะ แปด รูเรเดียน สี่ มิลนะครับ ตัวกระทะราคาย่อมเยาที่เราขายดีที่สุดครับ ตัวนี้มาใหม่ครับ เป็นตัวอ๋อ สิบเก้าจุดห้า ครับ เป็นไซส์กระทะ ถ้าภาษาชาวบ้านเรียกว่ากระทะกระเทย มันจะไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากครับเพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วก็ตัว สิบหก มิล เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่า สิบหก มิลของเรามันต่างจากคนอื่นเขายังไง ร้อนมากครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัว สิบสี่ มิลนะครับ ก็จะเป็นไซส์ standard ที่เรารู้กันอยู่แล้วเดี๋ยวผมพามาดูตัว สิบหก มิลครับ อธิบายนิดนึงครับว่าไอ้ สิบหก มิลเนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่าหน้าหน้ากระทะเนี่ยมัน สิบหก มิลแน่ๆแหละ แต่ว่าที่พิเศษก็คือไอ้ช่องลมเนี่ยครับมันหนาด้วยครับ หนามากเลยครับ เพราะฉะนั้นความแข็งแรงทนทานของมันก็จะ มากกว่าปกตินะครับ ใช้โอ้โห ดีกว่าทั่วไปเลยครับ ปกติหน้าหนาสิบหกตัวนี้บาง แต่อันนี้ตรงนี้ก็หนาช่องลมก็หนาด้วย เสริมความแข็งแรงเพิ่มให้รถของคุณอยู่ได้อีกนาน ของเราก็จะเป็น สิบหก มิลไซส์พิเศษตัวพรีเมียม สนใจก็ทักมาที่ร้าน ศศ.อะไหล่ได้ เดี๋ยวผมจะลง ไลน์ แอดแล้วก็เบอร์โทรให้นะครับ ขอบคุณมากครับ